โอ้ Ohmykid กลับมาเจอเพื่อนๆอีกแล้ววันนี้เนื่องจากหนัง Deadpool และ Wolverine กำลังอยู่ในโรงหนังใช่ไหมเราก็เลยมีของเล่นสุดคลาสสิกของเราที่เก็บมานานมากตั้งแต่ก่อนมีหนังเรื่อง Avenger ภาคแรกหรือว่า Iron Man ภาคแรกใช้นะครับตั้งแต่ Hulk ยังเป็น The Incredible Hulk อยู่เลยก็คือเจ้าหุ่น Wolverine กับ The Incredible Hulk จาก Mega Bloks นั่นเองนะครับอันนี้เราได้มานานมากแล้วน่าจะเกิน 20 ปีอะ เอาจริงๆนะซึ่งการที่เราได้มาเนี่ยต้องบอกว่าเรายังจำไม่ได้เลยว่าเราตอนนั้นได้มายังไงและราคาเท่าไหร่นะครับแต่ที่รู้ก็คือวันนี้เราจะมาแกะให้เพื่อนดูกันว่าตัว Wolverine เนี่ยเอาเริ่มวันนี้เราคลิปนี้เราจะโชว์ Wolverine ก่อนนะเพราะว่าอยู่ในโรงหนังพอดีนะมันจะยังมีความเท่มีความสนุกแล้วก็ลูกเล่นของตัว Mega Bloks ตัวนี้มันคืออะไรนะครับเรามาดูกันเลย สำหรับ Mega Bloks ตัวนี้นะครับเป็นของเล่นที่เป็นตัวต่อเนาะ Mega Bloks เราคงรู้จักกันดีอยู่แล้วถ้าเราอยู่ในการซื้อของเล่นขายของเล่นแล้วก็เล่นของเล่นเป็นประจำเนาะนี่นะครับกล่องนี้ก็คือมีทั้งหมด30ชิ้นตัวต่อ30ชิ้นนะครับแล้วก็หน้ากล่องเนี่ย Mega Magnetic Power Force ซึ่งแน่นอนก็คือลูกเล่นเขาเลยเอกลักษณ์เขาเลยก็คือมันจะเป็น ball joint แต่ไม่ใช่ ball joint แบบประกบเข้าไปนะแต่เป็นแม่เหล็กทุกคนดูมันเป็นแม่เหล็กนี่ คอแขนขาเป็นแม่เหล็กนะครับดูด้านหลังด้านหลังก็จะบอกว่านี่มีเครื่องมือมาด้วยแน่นอนวูล์ฟเวอรีนต้องมีกรงเล็บใช่ไหมแล้วก็มีตัวต่อ Mega Bloks ทำมาเป็นยานบินแบบนี้นี่ให้วูล์ฟเวอรีนขี่แล้วก็ในเซตนะครับเขาจะมีวูล์ฟเวอรีนสไปเดอร์แมนแล้วก็ฮักแต่ตัวสไปเดอร์แมนเราไม่มีนะตอนนั้นเท่าที่จำได้เหมือนเราไปซื้อแล้วมันเป็น ลดราคาเราก็เลยหาซื้อไม่ได้นะครับทำให้เราไม่สามารถประกอบร่างเป็นแบบยานตัว Ultimate ตัวนี้ได้แต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันว่าถ้าวูล์ฟเวอรีนตัวเดียวเนี่ยมันจะเท่แบบตรงปกแบบนี้ไหม นะครับอ่ะ <coughs> ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Ohmykid ให้เราด้วยนะ เริ่มแกะกันเลยนะครับตัววูล์ฟเวอรีน อันนี้ก็เป็นชุดเวอร์ชันคลาสสิกนะครับคลาสสิกก็น่าจะคล้ายๆกับในหนังที่ฉายอยู่ตอนนี้นะตัวหน้าของวูล์ฟเวอรีนก็จะต้องแบบหน้ากากแบบนี้หน้ากากแบบนี้นะอันนี้เมื่อก่อนเรา มันจะแยกมาในถุงนะครับตัวต่อเราต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเราก็มาดูตรงนี้กันอันดับแรกเลยก่อนที่จะดูที่ตัวหุ่นมาดูใบประกอบก่อนนี่คู่มือนะครับถึงจะเป็นของเล่นเก่าแต่คู่มือสียังสวยนะอยู่ในกล่องเราเก็บอย่างดีนะครับของเล่นเนี่ยถ้าเราเก็บดีมันก็จะมีความคลาสสิกนี่แบบนี้เห็นไหม นี่นะก็จะเป็นรูปคล้ายๆหน้ากล่องแหละแต่ก็จะบอกว่าวิธีการเล่นยังไงประกอบกับตัวไหนนะครับแล้วมีการพลังมาด้วย นะนี่ด้านหลังก็จะมีบอกนะครับอย่างที่บอกอันนี้เนี่ยเขาแยกมาเป็นซองตัว คล้ายๆ Mega Bloks ที่เอามาต่อให้เป็นยานไว้ขี่เนาะนี่ต่อเสร็จก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆมอเตอร์ไซค์แต่เป็น <coughs> สกูตเตอร์บวกมอเตอร์ไซค์แล้วกันบินได้ แล้วก็มี ตัวการ์ดนะครับเขามีการ์ดมาก็คือนี่ เป็นเหล็กนะ เป็นโลหะเป็นโลหะดูนะครับนี่แล้วก็มีค่าพลังมา มีกล้ามเนื้อความเร็วเกราะป้องกันพลังกำปั้นนี่โอ้โหวลีนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับอันนี้เราเคยประกอบไปแล้ว เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่รายละเอียดนะครับเดี๋ยวเรามาดู ที่ตัวหุ่นวูล์ฟเวอรีนก่อน แขนดึงออกมาไม่ต้องกลัวนะครับแต่มาดูมันลุ้นด้วยพร้อมกันเลยเราก็ไม่ได้แกะมานานมากแล้วเนี่ยว่าแม่เหล็กมันจะยังอยู่ดีไหมแต่เข้าใจว่าถ้าเป็นแม่เหล็กเนี่ยน่าจะอยู่ดีนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าหุ่นวูล์ฟเวอรีนตัวนี้ อันดับแรกเลยงานของ Mega Bloks ตัวนี้ เฮ้ยมันไม่เหนียวอ่ะนี่เกือบ20 ปีไม่เหนียวอ่ะ นี่แล้วดูนะแม่เหล็กต่อจึ๊บแน่นตึ๊บ ถอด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  ปุ๊บนี่แยกเป็นชิ้นเหลือแค่นี้ ดูนี่ในฝ่ามือเหลือแค่นี้ปุ๊บ นี่ด้านหลังมีตรงนี้ไว้ต่อแพ็คได้เผื่อต่ออาวุธเสริมแล้วดู ประกบเข้ามาเป็นวูล์ฟเวอรีน ป๊าบ แต่การลงสีอาจจะไม่ค่อยเนียนนะครับเพราะ Mega Bloks เขาก็ไม่ใช่แบบแนวระดับโมเดล detail เนาะ ป๊าบนี่ขามาแล้วปุ๊บแขนสองข้าง นี่กรงเล็บวูล์ฟเวอรีนแหมเสียดายน่าจะเป็นโลหะนะแทนพลาสติกแต่เข้าใจครับถ้าทำเป็นโลหะนี้ไม่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยแน่นอนของเล่นเด็กนะ นี่ข้อต่อยังดีอยู่ดูข้อต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บงานดีอยู่นะนี่รายละเอียดใช้ได้ ดูแม่เหล็กแค่วางปึ๊บดูแน่นเลย จัดท่าจัดทางได้นี่ดิ นี่โอ้ใช้ได้นะงานตัวนี้ถ้าเกิด ยังมีสไปเดอร์แมนขายอยู่นี่น่าซื้อมากแต่ดูหน้าวูล์ฟเวอรีนนะครับอย่างที่บอกพอเป็นของเล่นเนี่ยไม่ใช่ระดับแบบ collector ก็จะไม่ได้รายละเอียดอะไรมากมายเนาะนี่รายละเอียดนะครับว่าประมาณนี้สียังเงาอยู่เลยอ่ะ ปึ๊บนี่ ปึ๊บแล้วลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่มันพอเป็นแม่เหล็กนะแบบนี้ไง บึ๊บนี่ ใส่โดนมนเข้าไปนี่ หัวไปอยู่ที่แขนหรือเปลี่ยนใหม่นี่นี่ นี่ก็เป็นลูกเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับอาจจะคิดนอกกรอบแต่จริงๆก็เล่นแบบนี้ก็ได้นี่เห็นไหมกลายเป็นวูล์ฟเวอรีนเวอร์ชันที่เราจัดการ modify ด้วยตัวเองได้อะหรือว่าจะเป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไง วูล์ฟเวอรีนที่มีแขนมีกล้ามเป็นมัดแต่ขาเป็นกรงเล็บก็เท่ไปอีกแบบหนึ่ง นะครับหรือว่าอย่างนี้ <laughs> อ่ะโอเคครับจากที่การทดลองเมื่อกี้ <coughs> ทั้งหมดก็สรุปว่า ตัวแม่เหล็กยังแข็งแรงดีมาก นะครับแล้วก็ตัวไม่มีความเหนียวเลยยังดีอยู่นะครับ ดีมากเลยลวดลายด้านข้างดูนะนี่ถ้าเรามองจากด้านหลังนี่ใช้ได้นะแขนกล้ามเนื้อใช้ได้ นะแข็งแรง รายละเอียดได้ตัวเนื่องจากเป็นแม่เหล็กตัวหนักอยู่แล้วนะครับอ่ะเราให้ยืนก่อนให้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ก่อน อ่ะมาดูตัวอาวุธกันตัวอาวุธนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งต้องวางตรงนี้ยืนฐานยืนฐานนี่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 โอ้ยืนฐานแล้วสบายเลย action แอคท่าแอคท่าแอคท่า ท่านี่วูล์ฟเวอรีนต้องอย่างนี้ใช่ไหมแอคท่าแอคท่า อ๋อ นี่นะครับ ตัวรายละเอียดนะครับของตัว ยานบินนี่นะครับเราประกอบไว้คร่าวๆแล้วล่ะนี่ก็ดึงออกมา ปึ๊บ มานี่นะครับ รายละเอียดตัวยานบินก็ มันก็จะเป็นแบบสกูตเตอร์นะถ้าดูอย่างนี้เนี่ยนี่นะครับ จะมีตัว ball joint อยู่อันหนึ่งวันนี้ เนาะ นะครับเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราลองรื้อดูก่อน ball joint เนาะ ball joint มันจะต้องอยู่ ด้านหน้าแหละต้องอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ นะ แล้วก็มันน่าจะประมาณนี้แหละครับก็คือ <coughs> ง่ายๆก็คือ ทำเป็นให้แบบวูล์ฟเวอรีนได้ขี่อ่ะ เนาะอันนี้เราประกบไว้มั่วๆเพราะว่า เราก็พยายาม ทำให้มันเร็วอ่ะนะตอนที่เราทำเราพยายามทำให้มันเร็วนี่นะครับประกอบนี้ปุ๊บ นี่นะถ้าประกอบตามแบบเลยนะตามแบบนะประกบอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ <coughs> ต้องเป็น6ตัวใช่ไหม ด้านหลังก็อยู่อย่างนี้ นี่ปึ๊บ โอ้ไม่ใช่สิต้องอย่างนี้ใช่ไหมด้านหลังประกบอย่างนี้ปึ๊บ นี่เราจะพวกวงกลมทั้งหลายพวกวงกลมทั้งหลาย ก็ลงไปตรงกลางตรงนี้ปึ๊บ อ๋อไม่ใช่วงกลมตัวนี้นี่วงกลมตัวนี้ลงไปตรงกลางนี่ วงกลมสีเทาปึ๊บ โอ้แต่ด้วยความที่เป็นเมกะบล็อกนะเขายังงานแบบ พลาสติกยังแน่นเปี้ยอยู่เลยนะไม่มีแบบว่า สึกหรอกรอบอะไรเลยนะนี่นะครับนี่ดู เดี๋ยวปึ๊บเรามาตรงนี้ปึ๊บนี่แล้วก็เอาแผ่นสีน้ำเงิน ตามแบบวางปึ๊บ สีดำวาง ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยก็จะได้เหมือนในแบบแล้วนี่เหมือนในแบบ ปึ๊บ เอานี้มาติด โชเด มาติดโชเดอย่างนี้ พร้อมกับติดเจ้าตัวใส่นี้เข้าไป ตัวใส่อยู่ข้างบนปึ๊บ นี่เหมือนกระจกหน้ารถแล้วกระจกหน้ารถดู นะแล้วมันยังเหลือ อันนี้ <coughs> นะครับแล้วก็นี่มีแผ่นยาวแบบนี้แผ่นหนึ่ง แผ่นยาวมา นี่นะครับไอ้สองชิ้นนี้นี่ตัวแบบนี้นะอยู่ตรงนี้นะ ติดตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บนี่แล้วก็ เจ้าตัวนี้ตัวที่ไม่มีด้านล่างก็ใส่เข้าไป นี่ปึ๊บนี่เรียบร้อยแล้วก็เจ้าตัวนี้ ที่มีด้านล่างก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ อ๋อมันจะประกบกันอย่างนี้นี่นะครับ นี่ นี่เราผมว่าลบปึ๊บมันเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม ตัวนี้มาใส่ฟึบ เรียบร้อย นี่นะครับ ดูนี่ ตัวนี้ ใส่ไปตรงไหนแล้วเนี่ยทีนี้ ปึ๊บอ๋อนี่มันหดได้นี่ไงหดเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บ อ๋อนี่เราใส่ไว้แล้วเราใส่ไว้แล้วนะครับแบบนี้ นี่ใส่ไว้แล้ว นี่ รายละเอียดปึ๊บอ๋อให้ใส่เข้าไปตรงนี้นี่ไงเราดันใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็เอานี่มาใส่เลยจึง ปึ๊บ นี่ครับเพื่อนๆก็จะเป็นสกูตเตอร์แบบที่เขาออกแบบมาแบบนี้แล้วแล้วก็ให้เจ้าวูล์ฟเวอรีนเราขึ้นไปนั่งได้เลยแบบนี้ นี่เลยดูก็ตรงปกอยู่นะ นี่นะครับ เป็นไง เฮ้ย นี่จะเป็นแบบนี้นะครับวูล์ฟเวอรีนของเรา ก็จะนั่งขี่สกูตเตอร์แบบนี้สกูตเตอร์นี่บีบยิงตรงไหนยิงตรงไหนอ๋อยิงตรงนี้ ยิงตรงไหนเนี่ย ต้องถามว่ามันเอาออกมาเนี่ยอ๋อนี่ตรงนี้นี่ นะครับก็จะเป็นวูล์ฟเวอรีนที่ขี่ยานแบบนี้จาก Mega Bloks คลิปนี้นะครับเราของงานวินเทจมารีวิวให้ดูกันถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอมาคิดด้วยนะนี่รูปร่างหน้าตากล่องแบบนี้ตรงปกอยู่